โอ้เก่งมากเลยเฮ้ยสวัสดีจ้าสบายดีปีใหม่เด้อหรือว่าวันสงกรานต์นั่นเองจ้า กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะจ้าเด้อบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพอกับสาวแพรคนเก่าคนเดิมเด้อจ้ามื้อนี้ก็ สาวแพรก็มากับน้องอเมอเด้อว่าจะพากันมาเก็บมะม่วงอกล่องเอาไว้ให้คุณยายเนาะพอดีว่า คุณยายอยากได้มะม่วงอกหล่องเนาะทุกคนไปโบมสาวแพรก็เลยพาน้องอเมอมาเก็บเพราะว่ามื้อนี้น้องอเมอเพิ่นตื่นแต่เช้าๆเลยก็เด้อพาเพิ่นออกมาออกกำลังกายเพิ่นจะได้แบบว่าอ่า ผิวขาวหรือว่าเพิ่นจะได้แบบว่าสดชื่นในบรรยากาศช่วงเช้าเนาะทุกคนนี่ก็เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงนี่แหละทุกคนเนาะเดี๋ยวเราก็จะเดินเลาะป่ากันจักเล็กจักน้อยเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ก็มากับน้องอเมออเมอครับสวัสดีค่ะอเมอครับสวัสดีครับหล่อมากเลยวันนี้เรา
ไม่จะไม่มีมดเลยมันกลัวมดแล้ว
โอเค อ่ะสวัสดีก่อน ค่ะทุกคนอันนี้คือดอกไม้ที่อามือเอาให้พี่แพรนะเหมาะกับเทศกาลสงกรานต์เลยอามือหล่อมากเลยขอบคุณอามือนะ
แม่ถึง เฮ้ยมีมดอีกเลยมันมี
อ๋ออันนี้มุดตัวเดียวเองไปครับเราจะไปเก็บมะม่วงกันนะทุกคนเนาะเราจะไปตรงนั้นทุกคนเนาะแบบ
ขอให้ไปทางอื่นนะเขาไม่
เก็บมะม่วงอกหล่องแบบนี้นิดหน่อยๆเนาะจ้ะเนาะ
ไปทางอื่น
สายลุยของเราถือกระป๋องมาหนึ่งอันแล้วก็ ถุงมาหนึ่งอันไปลุยกันไปเลยเฮาก็ส่งไปแบบ พี่แพรจะพามือไปตรงที่ทางแบบว่าเรียบที่สุดนะ
แล้วห้ามให้มี
เอไปเราไประวางกระเป๋ากระแป๋งเลยแล้วเราก็จะไปเก็บ มะม่วงกันเราก็เก็บให้มันเต็มกระแป๋งก่อนแล้วเราค่อยใส่ถุง โอ้ยแสดงว่าหมามันหอมมะม่วงเพราะว่ามือไม่ได้อาบน้ำแต่ว่าไม่อาบน้ำของอร่อยแล้ว โอ้โหพี่โป่งเยอะมากเลย เอาไว้นั่นแหละครับ
แล้วเมื่อขอเฝ้าก่อนนะ
อ่ะ โอเคเอาเมื่อเป็นคนเฝ้าต้นมะม่วงเหรอหรือว่าเฝ้ากระถางมะม่วง
เฝ้ากระถางมะม่วง
เอาเอามันจะนั่งทับกระถางสิครับ
ก็เมื่อเป็นคนเฝ้าเผื่อมีตัวอะไรมาขโมยเผื่อมีโจรมาขโมยของเราไปเราก็ต้องโทรหาตำรวจแล้วตำรวจก็ไม่ทันแล้วตำรวจก็ไม่เห็น
เขาบอกว่าเราต้องเก็บอันที่แบบว่ามันไม่ค่อยแบบว่า ควันมันเริ่มจะแบบว่าอะไรนะเหี่ยวเหี่ยวแล้วก้านมันเริ่มจะเหี่ยวเหี่ยวอันนั้นคือลูกมันโต อันนั้นคือมันแก่แล้วลูก โอ้โหเราได้ประมาณยี่สิบกว่าลูกแล้ว
เฮ้ยมันมีมดอยู่ในกระถางนั้น
ไม่เห็นเป็นไรเลยมดก็ต้องตอมมะม่วงเอามือเอามือจับตรงนี้นะลูกมันจะได้ไม่มียาง อันนี้คือยางมันนะ ยางมะม่วง อันนี้คือยางมะม่วง ถ้ามันติดมือเราจะทำให้มือเราเหนียว แต่ถ้ามันโดนตาก็อาจจะทำให้แสบตาหรือว่าไม่ถึงขั้นตาบอดอัตโนมัติ ใส่กระป๋อง
เนี่ยมันถือแบบนี้ได้
ก็ใช่ไงคะ ก็ต้องถือแบบนี้อยู่แล้ว เยอะมากเลย เมื่อเก็บใส่กระป๋องนะพี่แม่เป็นคนนะ พี่แม่เป็นคนหยุดมันจะได้ไม่โดนยางโอเคครับ ไม่ได้เล่นก็ต้องเก็บเพราะว่ามันเป็นมันเป็นของอาเมอร์เพราะว่าเป็นของคุณยายอะเอาไปใส่เลยครับ
ได้อีกแล้ว
อันนั้นเต็มกระป๋องแล้วมั้ง คุณยายบอกว่าบ่มบ่มสักสองสามวันก็ได้กินแล้ว โอเคเราก็เอามาตรงนี้เยอะแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปเอาต้นใหม่อีก ต้นนี้เราก็ได้เยอะแล้ว
เย้
ต้นนี้เราก็ได้หนึ่งกระถางเลยเย่
พี่อยากให้แขกบอกว่าเย้
เย
เย่
เอาเย่ไอ้มือมาเย่ด้วยกันสิเย
้ เย่้
<laughs> ดีใจไหมคะ
Good job
Good job เราได้หนึ่งกระถางแล้ว
Good job
โอเค เดี๋ยวเราจะไปเก็บต้นอื่นกัน
ช่วยกันถือพี่แม่ช่วยกันถือ
ไม่เป็นไรระวังตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเราตอนเราจะกลับเราค่อยมาเอา
เอา
ดีไหม
ถือ
อืม อาเมอร์เยี่ยมยอดมากเลย โอ้ยเราจะจุ๊บกันทำไมนี่น้ำยังไม่อาบเลย โอเคครับ
ก็พี่แม่สวยแล้ว
โอ้ยก็พี่แพรสวยอาเมอร์ก็เลยอยากจุ๊บขอบคุณครับ
ไก่บิน ไก่บิน เฮ้ยไปกินไม่เจอไงเราก็มาทำตัวเป็นไก่บิน
โอ้จุ๊บเสร็จแล้วก็ทำตัวเป็นไก่บิน
ไก่
โอเคครับไป เดี๋ยวเราไปเจอกันต้นอื่นนะคะ
มา ถ่ายรูป
ถ่ายรูปหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปคู่กับมะม่วงเราหนึ่งสองสามอ่านเอามือก้มลงด้วย
มะม่วง มะม่วงเอานิ้วโป้งขึ้นมา
หนึ่งสองสามเอานิ้วโป้งขึ้นมา
มะม่วงเอานิ้วโป้งขึ้นมา มะม่วง เอา มะม่วงเอานิ้วโป้งขึ้นมา
โอเคหนึ่งสองสาม เรียบร้อยไปแล้วพอแล้วไปไปเก็บมะม่วงต้นอื่นกันดีกว่าไปทุกท่านผู้ชมไปเก็บมะม่วงต้นอื่นกันดีกว่าจ้าไป
หรือว่าหรือว่าเก็บต้น
โอ้
แบบนี้แก่แล้ว
ต้นนี้มันดกมากเลยมือ
โอ้
อามือถอยไปพี่แพรจะถ่ายรูปให้
ต้นนี้ไม่มีอะไรเลย
ถอยไปพี่แพรจะถ่ายรูปให้ใช่มันไม่มีมดเลยอามือไปแตะมะม่วงต้นโน้นพี่แพรจะถ่ายรูปให้ ไปแตะมะม่วงต้นนั้นเลยโอเคหนึ่งสองสาม หล่อมากเลยนิวเอานิ้วโป้งด้วยโชว์กดไลค์กดเยี่ยมเยี่ยมด้วยกดเยี่ยมด้วย
ไม่ไปอยากเอาจะเป็นคนที่กดเยี่ยม
ไปสิ
ตู
โอ้ยมะม่วงสิหล่นเบิดกดละบัดนี้ โอเคจ้าไปเก็บมะม่วงก่อนจังหน่อย
มันเอาไม่ออก
เอาเมื่อเราเก็บอีกหนึ่งถุงเนาะแล้วเราก็กลับเนาะครับโอเคไหม
โอเคแต่มันดึงออกแล้ว
โอ้โหดึงแบบคุณน่ะมดมันจะตกลงมาหาเราอะสิ ครับใส่ถุงแดงเนาะทุกคนนี่ก็คือมะม่วงอกหล่องเนาะก็ต่ำๆหนึ่ง เขาก็สิเก็บกันอ่าหนึ่งกระทังแล้วก็กับหนึ่งถุงเนาะก็เป็นสอง
ที่ไม่ไม่ไม่มาดู
เอว
ไม่ไม่ออกไปอ่ะ
เขาไม่ออกไปนอกจากว่าเราจะไปจากเขาเพราะว่าอันนี้มันเป็นที่ของมดไม่ใช่ที่ของเรา อันนี้ลูกนี้สุกแล้ว
แต่แต่เขาหน้าเบื่อ
ได้มาเราจะเก็บ
แต่คนแต่ แต่มดนั้นน่าเบื่อเพราะมดมัน
โหมันแก่หมดแล้วนี่
ฆ่าเรา
เมื่อมันแก่หมดแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปบ่มไว้ ใช่อันนี้คือเยอะมากเลย
เมื่อมันแกหมดแล้วไม่เอาใครไปเมื่อหุ่นยนต์ที่รับ แล้วก็เป็นหุ่นยนต์
อ่าเมื่อเป็นหุ่นยนต์ที่รับใช่ไหมอ่าโอเค ไปเอาตรงนี้พอก่อนเพราะว่ามันก็ยังมีบางอันที่ไม่แก่มากเดี๋ยวเราจะไปเก็บอันอื่นกันก่อนนะครับไป
หุ่นยนต์กับ
โอ้อันนี้ก็ลูกอันนี้เหมือนกับมันคุณยายบอกว่าลูกที่มันเล็กๆอะเมื่อถ้ามันแก่มันอร่อยมากเลยนี่เลยลูกนี้มันไม่ไม่มันไม่ใหญ่มากแต่ว่าควันมันจะดำๆแล้วก้าน ก้านมันจะดำๆโอ้โห มันร่วงหล่นเยอะมากเลยเนี่ยมันสุกแล้ว มันร่วงหล่นด้วย
จะไม่ใช้เจ็บกับหมดหรือยัง
ไม่เจ็บกับมดพี่แพรไม่เจ็บกับมดหรอก
เอามา
เพราะว่าพี่แพรเก่งกว่ามด มดตัวเล็กนิดเดียว แต่ตัวใหญ่กว่ามดอีกพี่แพรก็เลยไม่เจ็บกับมดเพราะว่ามดตัวใหญ่ มดตัวเล็กนิดเดียวพี่แพรตัวใหญ่กว่ามดโอ้โหได้ถุงใหญ่เบ้อเร่อเลยเนี่ย
พี่เพชรถ้าเมื่อเอาเท้าเหยียบเอาเมื่อก็เก่งนะ
โอ้ยอาเมื่ออย่าไปเหยียบเขาเลยเพราะว่าถ้า ยิ่งเราไปเหยียบเขาก็เหมือนเราอะไปก่อกวนเขาทำให้เขาแตกตื่น แล้วเขาก็ยิ่งจะเดินก่อกวนเขานะ ไม่ไปก่อกวนคือเราไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับรังของเขา เขาก็จะเดินตามทางเห็นไหมคะเนี่ยเขาก็จะเดินตามทางของเขาไปเรื่อยๆอ่ะที่เขามาเกาะตัวเราอ่ะคือเราอ่ะบางทีเราก็เดินผ่านใช่ไหมเดินผ่านทางเขาที่เขาจะไปอ่ะครับแล้วเราก็เผลอไปเหยียบโดยที่เราไม่เห็น แล้วเขาก็เลยจับในขาเราเขาก็เลยเกาะเราได้เขาก็เลยตกใจเหมือนกันเขาก็กัดเราซะ แต่ที่ที่ที่มันที่มันตอมเราอย่างนี้ก็เพราะว่า มันอยู่ในต้นมะม่วงใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาเอามะม่วงใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เขาก็เลยเฮ้ยมีคนบุกรุกจัดการเลย <laughs> เพราะว่าเรามาบุกรุกเขา เขาเอาปากกัดลูก มดอะมันจะมีปาก มดอะไม่ไม่กล้าสีดำๆก็ ใช่ครับ นี่ก็สีดำนี่มันได้เยอะแล้วเดี๋ยวเราเอาไปให้หมดหมดร่วงก่อน ทำไมมดเอาหนอนไปกินนะ
เพราะมันหิวอาหารไง
อ๋อแสดงว่ามันเอา ไปทำอาหารหรือเปล่าหรือว่ามันเอาไปให้ อันนี้มันในรังมันหรือเปล่านะโอเคนะเราก็ได้หนึ่งกระถางแล้วก็หนึ่งถุงแล้วนะทุกคนนะคะเราก็จะกลับแล้วเพราะว่ามันหนักมากแล้วเดี๋ยวเอากลับไม่ได้นะคะทุกคนนี่นะเราก็น่าจะได้ประมาณลังหนึ่งแล้วสองกันรวมกันนะโอเคนะคะ
ไม่มันแค่จะขนไปข้างบนแล้วก็เอา
เราก็จะขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องในการแบบว่า
พี่แพรพี่แพร
นี่แล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเขาก็ได้มะม่วงยังกันเรียบร้อยนะเนาะจ้ะสบายกันพอดีแหละประมาณเกือบเกือบแปดโมงแล้วพอดีสิพากัน เข้าไปในบ้านเนาะพาน้องไปกินข้าวด้วยจ้ะเนาะคลิปในการหาเก็บมะม่วงกับน้องอเมอก็จบสิ้นด้วยดีแล้วจ้ะเด้อกับพากันได้มะม่วงหลายเติบน้องกับบ่ถือมดกัดพ่อโตพ่อน้องพ่อแม่พี่น้องถือว่าเยี่ยมมากในการเอาตัวรอดของอเมอนะครับเยี่ยม very good เลยอเมอโดนมดกัดไหมสักหนึ่งตัว
ไม่
ไม่เลยเหรอคะทั้งที่มดแดงเยอะมากพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นเก่งเอาตัวรอดได้เยี่ยมมากนะคะ นี่เขาเรียกว่าเป็นเถ้าแก่สวนผลไม้จริงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้เท่าแม่กะกับอ่าขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามรับชมรับฟังช่องแพรวาคนโกเด้อจ้าเด้อขอขอบคุณในไลน์เด้อที่เขามาเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้สาวแพรเด้อจ้าเด้อทุกๆคนเลยเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่หรือว่า เอฟ ซี ที่กำลังจะเข้ามาก็ต้องขอขอบคุณในไลน์เด้อสบายดีวันปีใหม่หรือว่าวันสงกรานต์เด้อขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขในการไปมาทางใดก็แล้วแต่ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเด้อจ้าเด้อเนาะไปอ่ารดน้ำดำหัวพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เว้นระยะห่างให้เยอะๆเนาะมีสติในการแบบว่าดำรงชีวิตนะคะ ทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้จ้าไปแล้วสบายดีสวัสดีจ้า อามือ bye bye ครับมา bye bye ไปแล้ว bye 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 ไปแล้ว bye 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 วันนี้วันดีปีใหม่ สนุกใจวันรอเอาไม่ใช่
พี่แพรพี่แพรจะกลับบ้านหรือถ่ายคลิปหรือพี่แพรถ่ายรูปหรือกลับบ้านหรือดูมด
ทุกอย่างแล้วเราก็ต้องกลับบ้านพาน้องไปกินข้าวลูก
หรือสามข้อ
bye bye ครับ